มาว่ากันที่สายที่รออยู่ดีกว่าทั้งคู่นะฮะ
ไปเลยนะครับผม
มาดูเรื่องนี้กันครับสายของคุณเบนซ์นะฮะปัจจุบันนี้อายุ 25 ปีพอดีเบญจเพสเลยนะแล้วก็มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านพักนะฮะในจังหวัดระยองนะครับเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมา
ครับ
คุณเบนซ์ให้ชื่อเรื่องนี้นะครับว่าหลังทำบุญ
อืม
อืม
มาฟังเรื่องนี้กันนะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับเบนซ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณเบนซ์ครับผม
ตอนนี้เบนซ์โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ตอนนี้เพิ่งเลิกงานจากแถวลาดกระบังครับ
อ๋อทำงานอะไรอะเพิ่งเลิกดึกจังเลย
อืม
เป็นนักดนตรีครับผม
เป็นนักดนตรีเหรอ
อ๋อ
แล้ววันนี้คือเล่นไงเล่นแนวเล่นเป็นวงหรือว่าเล่นแบบว่าโฟกซองหรือว่าไงครับ
เล่นโฟกซองอยู่ที่ห้างห้างหนึ่งครับ
อ๋อที่ห้างห้างหนึ่งนะครับผมนะฮะแล้ว
ครับ
ครับรอบดึกก็เข้าร้านเหล้าครับ
ก็
อืม
นะฮะ เล่นดนตรีดึกดึกดื่นดื่นกลางคืนกลับบ้านดึกดื่นคืนเงี้ยชินไหม ถามว่า
ชินครับพี่แต่ก็มีแบบ เปลี่ยวๆบ้าง
เปลี่ยวๆบ้างนะเพราะอาชีพนักดนตรีนี่ก็เป็นอาชีพที่สุ่มเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือการเดินทางกลับไง
อืม นะ อ่า
โอ้เวลาเลิกงานเลิกดึกๆไงบางทีบางคนเลิกตี 2ตี 3กว่าจะถึงบ้านตี 4ตี 5อย่างเงี้ยก็มีนะ
อืมใช่
ฮะมาว่าถึงประสบการณ์นี้ดีกว่าเบนซ์นะฮะไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านที่จังหวัดระยองเนี่ยเป็นบ้านของเราเองปะ
ครับ ใช่ครับเป็นบ้านของผมเองครับ
เป็นบ้านของเราเองด้วย
อืม
นะครับแล้วเรื่องราวมันผ่านมาตั้ง3 ปีแล้วฮะเหตุการณ์มันนั้นมันเป็นไงเบนซ์
ครับผมเหตุการณ์วันนั้นก็คือ ผมมีหน้าที่ต้องกลับไปรับใช้ชาตินะครับเพราะว่า
อ่าฮะ
ผมก็ปล่อยเวลาผ่านมา1 ปีแล้วเพราะปกติ21เราก็ต้องเป็นกันแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับผม
ตอนนั้นผมอายุ22ผมก็ ปกติผมก็ทำงานเล่นดนตรีอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละครับ
ครับ
อือฮึ
แล้วก็ กลับไปที่บ้านเพื่อจะไปเกณฑ์ทหาร
อืม
ฮะ
ครับไปจับใบดำใบแดงก็ วันนั้นก็กลับไปถึงบ้านครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าที่บ้านผม มีความเชื่อเรื่อง ร่างทรงเรื่องเทพเจ้าครับบ้านผมนับถือพญานาค
อืม ครับ
อืม
ก็จะมีเข้าบ้านไปปั๊บก็จะมีรูปปั้นพระพิฆเนศ
อือฮึ
พระศิวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
รูปกับเข้าคนจริง
อืม
ครับอยู่ในบ้าน ก็ บ้านก็จะถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนครับคือบ้า
อืม
นอยู่2หลังคืออีก1หลังคือเป็นตำหนักเลย
อืม
อืม
แต่ไม่ได้เปิดแบบดูดวงนะครับคือ
อืม
อ่าฮะ
เอาไว้บูชาส่วนตัว
ครับ
ครับ
อ๋อ
ครับก็เข้าไปถึงก็ ที่บ้านเขาก็บอกให้ไปไหว้ก่อนครับคือแบบเข้าบ้านปั๊บคือให้ไปไหว้ก่อนเลย
อืม
ครับก็เข้าไปไหว้ผมเข้าไปถึงผมก็โอ้โหอะไรมีเยอะแยะไปหมดเลยแต่
ครับ
อืม
รู้สึกขนลุกนะฮะรู้สึกขนลุก
อืม
ว่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ วันนั้นไปถึงก็ได้รับข่าวดีเลยครับว่า
ครับ
ที่บ้านจะจัดทัวร์ไปเดินสายบุญกันแล้วก็ไปไหว้เทพเจ้า
อืม
กันที่จังหวัดหนองคาย
อ่าฮะ
อืม
วัดหนึ่งริมแม่น้ำโขง
ครับ
อืม
ดังมากวันนี้ครับ
อืม
ก็ ผมก็ออกตัวเลยว่าผมไม่ไปเพราะผมเพิ่งเดินทางจากกรุงเทพผมขี้เกียจไปไกลๆผมไม่ชอบนั่งรถไกล
ครับ
อืม
ๆครับก็อาถามว่าเดี๋ยวผมอยู่เฝ้าบ้านเองแล้วกัน
อืม
เขาบอกว่า ถ้าอยู่เฝ้าบ้านเขาก็ถามว่า แน่ใจนะว่าอยู่ได้
อืม
อืม
ผมบอกอยู่ได้ผมไม่กลัว
อืม
อะไรทั้งนั้นแหละผมเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้ว
อืม
ครับเขาก็ วันนั้นเขากินเจครับที่บ้านผมก็กินเจเพราะว่าก่อนไปทำบุญ 3-7 วันเขาต้องล้างท้องกินเจ
อ่าครับ
ครับ
ครับก็เขาก็จะต้องไปนอนที่ตำหนักเพื่อแยกกับคนที่กินปกติ
อ่า
อืม
ครับเขาก็ไปนอนที่ตำหนักกันหมดเลยทิ้งผมไว้เฝ้าบ้าน หลังที่ใช้อาศัยอะครับ
ครับผม
ครับ
คนเดียวครับผมก็ใช้ชีวิตปกติครับก็ เจอกันก็คุยกันกินข้าวอาบน้ำเสร็จ ก็ยังไม่เข้านอนครับก็นอนดูทีวีอยู่ก็รู้สึกเคลิ้ม
อืม
เคลิ้ม ก็เข้ากลับไปนอนก็ผมยังไม่มีห้องนอนของตัวเองครับผมก็นอนห้องน้องสาวผม
อือฮึ
อืม
ครับก็ คืนนั้น ก็หลับปกติครับไม่มีอะไรเปิดแอร์เย็นดี
ครับ
อืม
ครับก็ฝัน ว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึง มานั่งตรงเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งครับหน้าประตู
อืม
อืม
ของห้องน้องนั่งก้มหน้าแล้วก็พูดเหมือนพูดในลำคอแต่เราได้ยินนะฮะพูดเป็นเสียงแบบต่ำๆว่าออกไป
อืม อืม
อ
อืมื
ม
ออกไป3 ครั้งออกไป
อืม อืม
ผมก็ สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความว่าเอ้าเราอยู่ในบ้านคนเดียวแล้วใครมา ผมก็ตื่นขึ้นมาผมไม่เจออะไรผมก็เอ้าฝันไม่มีอะไรนอน
อืม
อืม
ต่อครับ
อืม
รอบที่สองก็ฝันอีกเหมือนเดิมเป็นเด็กผู้หญิงคนเดิมแต่เห็นเป็นเงาดำๆนะครับตอน
ครับ
ครับครั้งแรกกับครั้งนี้คือเป็นเงาดำๆก็มายืนปลายเตียงผม
อืม
ครับก็มายืนปลายเตียงแล้วก็พูดดังขึ้นมาอีกเป็นเสียงปกติแล้วคราวนี้
อ่า
บอกว่าออกไป
อืม
บอกให้ออกไป
ครับ
ครับ ก็ตื่นขึ้นมาเหมือนปกติครับก็นอน
ครับ
ตื่นแล้วก็นอนไม่มีอะไรก็นอนเหมือนปกติเพราะคนไม่กลัวอยู่แล้ว
อืม
ครับผม
ครับพอรอบที่สาม แค่หลับตาเองครับ
อืม
ยังไม่ทันได้หลับเลย ก็ทิ้งหัวลงหมอนหลับตาปั๊บ รู้สึก มีอะไรมาทับตรง ระหว่างหน้าอกกับท้อง
อ่าฮะ
อืม
เราก็ลืมตาขึ้นมาทันทีเลยครับ
อืม
อืม
ก็คือ หัวใจ แทบวายครับไม่เชื่อสายตาตัวเองว่า
ครับ
ไอ้ที่นั่งอยู่บนตัวเราอ่ะคือเด็ก
อ่า
ผู้หญิงอายุประมาณ 6-7 ขวบ
อืม
ผมสั้น
อืม
อืม
ๆครับหน้าเต็มไปด้วยเลือด
อืม
ครับ
ครับใส่เสื้อลายการ์ตูน สีฟ้าๆน่าจะสีฟ้าๆครับเพราะมัน
อืม อืม
ครับ
ตอนนั้นมันก็มืดๆนะฮะแล้วก็มองไม่เห็นส่วนล่าง
อืม อืม
ก็เห็นครึ่งตัวคือเขานั่งทับเราอยู่แล้วเขาก็ตะโกนแบบตะโกนใส่หน้าเราแบบคนโมโหมากๆบอกว่าออกไป
อืม
อุ้ย
เสียงแบบ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลยเหรอฮะ
เป็นเสียงคล้ายๆเหมือน เหมือนเด็กที่โมโหมากอะพี่
อ๋อ
คือแบบเหมือนกรี๊ดใส่หน้าเราบอกออกไปอย่างเงี้ย
อ่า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 
อืม
ครับแล้วแบบ location ข้างหลังบ้านก็คือแบบให้บรรยากาศมากคือลมแรงแบบลมมาแบบ
ลมกันโชก
อ่า
เต็ม
มาแรง
ลงกันโชคเลย
ที่เลยครับ
เลยนะ
ครับผม ก็ ผมก็ทำตามที่เขาบอกครับผมก็รีบสะดุ้งตัวเองขึ้นมา
อืม
อืม
จากภวังค์แล้วก็วิ่งไปอยู่กับ น้องๆกับญาติๆในตำหนักแล้วเขาก็ถามว่าไปโดนอะไรมา
อืม
อืม
ก็บอกว่า อ๋อ ไม่มีอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเล่าให้ฟัง
อืม
อืม
ครับก็สรุปตื่นเช้ามาผมก็ยังไม่ได้เล่าอะไรเขาฟังเขาก็ไม่ได้ถามอะไรกับผมผมก็เลยบอกว่า
ครับ
งั้น ถ้าผมไม่กินเจผมไปทำบุญด้วยได้ไหมอ๋อก็ไปได้ลูกก็ไปได้อยู่ที่ใจเราอยู่แล้ว
อืม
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 อะครับผมก็ไปกับเขาก็ระหว่างไปก็ไปแวะวัดคำชะโนดไปอะไรระหว่างทาง
ครับ
ครับ
จนกว่าจะถึงวัด ที่หนองคาย ก็ทำบุญกันไปตลอดทางนะครับก็ช่วงเวลาทำบุญก็ไม่มีอะไรก็ไปพักที่นู่นหนึ่งคืน
อืม
ครับแล้วก็อีกวันหนึ่งหลังจากที่เราไปข้ามไปเที่ยวฝั่งลาวเสร็จเราก็ เดินทางกลับกันตอนเย็น
ครับ
อ่าฮะ
ๆก็นั่งรถบัสกันมาเรื่อยๆครับ ไปกันประมาณ 40-50 คน
อืม
ครับญาติๆแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับก็ไปกันแล้วก็เขาก็ ขากลับเขาออกเจแล้วก็คือกินอะไรได้ปกติเขาก็ฉลองกันเขาก็ฉลองก็มีแบบร้องเพลงอะไรกันอยู่หน้ารถ
ครับ อืม
อืม
นะฮะส่วนผมไปผมเป็นเด็กผมไม่รู้จักใครมีแต่ผู้ใหญ่
ครับ
ผมก็นั่งหลังสุดครับ ปลีกวิเวกอยู่คนเดียวก็นั่งมองทางไปเรื่อยครับจนมาถึง
อืม
น่าจะช่วงชัยภูมิครับน่าจะเวลาประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืน
อืม
อืม
ครับก็ผ่าน ศาลาผ่านนู่นผ่านนี่จนไปถึงศาลาหนึ่งครับเป็นศาลาไม้
ครับ
ศาลาไม้ไม่ได้เก่าไม่ได้ผุไม่ได้พังครับศาลาปกติเลย
อืม อืม
ครับผม
ก็ เห็น ผู้ชายแก่คนหนึ่งหัวขาวผิวเข้ม
อืมอืม
ใส่กางเกงสีดำไม่ใส่รองเท้านั่งยองๆครับก้มหน้า
ครับ อืม
พอรถเราผ่านปั๊บเงยหน้าขึ้นมามอง
อืม
ครับแล้ว ก็ไม่มีอะไรก็ผ่านไป
อ่า
จนไปถึงศาลาถัดไปผมก็เจอแก
อ่ะ
อืม
คนเดิมเลย
คนเดิมเลย
คนเดิมครับใส่กางเกงเหมือนเดิมหัวขาว
อ๋อ อืม
ที่จำได้คือหัวขาวกางเกงดำ
ครับ
อืม
ไม่ใส่รองเท้า
ไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่เสื้อด้วย
โอ้ อืม
ผิวเข้มๆครับตอนนี้แกก็นั่งเหมือนเดิมครับแล้วแกก็ลุกขึ้นมายืนแล้วก็โบกมือ
ครับ อืม อืม อืม
เหมือน bye bye ให้ผมอะครับ
อืมอืมอืม
อ่า
อืม
ผมก็อ้าว นี่ผมเจอผีอีกแล้วเหรอเนี่ย
ครับ
ไม่น่าจะใช่มั้ง
อ๋อ
คนแก่อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วออกมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
แต่ระยะทางจาก ศาลาหนึ่งไปศาลาหนึ่งก็น่าจะประมาณเกือบ 2 กิโลได้นะพี่
อืม อืมอืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับซึ่งคนธรรมดาไม่น่าจะวิ่งไปทัน
ฮะ
เออใช่
ใช่
ไม่มี
แต่
ใช่
ทางนะฮะ
เราก็พยายามคิดในแง่ดีว่ามันไม่น่าจะใช่ผมก็เลยตั้งจิตคือบอกเลยว่า
อืม
ขออีกรอบนึงถ้าเป็นผีขอเจออีกรอบนึงศาลา
อืม อืม
อ่า
ไหนก็ได้
อืม
อ่า
เดี๋ยวทำบุญไปให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ผมก็นั่งผ่านไป 4-5 ศาลาครับก็ไม่เจอจนแบบจนจะเข้าโคราชแล้ว
ครับ
อืม
ผมก็ผมไม่มีอะไรหรอกนอนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่าเพลียเหลือเกินเดินทางมานะฮะ
ครับ
ก็เลย เอาหัวไปพิงกับกระจกร
ครับ
อ่าฮะ
ถบัสนะครับ
ครับ
อืมฮึ
ข้างหลัง ช่วงเวลาพิงไปปั๊บแล้วแบบตามันหางตามันแหงไปเห็นพอดีพี่
อืม
คือหัวขาวๆอ่ะ มาอยู่ข้างหน้าเราแล้วพี่ไปเจอคือเจอลุงเลยครับ
อ้าว ย
เดี๋ยว
เจอลุงแบบ
คือแปะกระจกก็เลยฮะ
ใช่ครับเหมือนแบบ แปะแล้วแบบติดมาเลยครับพี่ติด
โอ้
โอ้โห
ตามมาเลย
โหเหมือนเขาเอาเกาะอยู่ข้างๆรถเรา
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เบนได้ไงต่ออ่ะ
ก็ เท่านั้นแหละครับพี่ผมแต๋วแตกเลยครับ
เหรอ
ผมแบบโอ้ยผีหลอกช่วยด้วยผีหลอก
โอ้
แล้วคือ สภาพที่ผมเห็นลุงคนนั้นก็คือหน้าแก
อืม อืม
จะแบบออกคล้ำๆหน่อยออก
อืม
อ่า
คล้ำๆครับคล้ำๆคือเหมือนคนเหมือนที่เราเคยเห็นศพทั่วไปนะครับ
อ่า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 
คล้ำๆแล้วก็เบ้าตาแบบจะโบๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ค้ำๆแห้งๆเหมือนกับเป็นกระดูกกระดูกอย่างนั้นนะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
โอ้โห
คล้ำๆแห้งๆ
โอ้ย
คือต่างจากสภาพที่เราสังเกตเห็นตอนที่
อืม
ฮะ
เขาอยู่ข้างล่างเขาจะเป็นเหมือนคนปกติ
ปกติ
อ่าอ่าอ่า
เนื้อหนังอิ่ม
เออ
อ่าอ่า
ครับ ก็คือนี่มาแบบแห้งๆเลย
เออเออเออ
ผมก็โวยวายแบบผีหลอกผีหลอก
อืมอืม
ก็จะมีแบบ พ่อที่เขา พ่อร่างทรงอะครับ
ครับผม
ครับ
เขาก็เดินมาเขาก็บอกว่าเป็นอะไรลูก
อ่าฮะ
เจอเหรอ
เออ
บอกเนี่ย เขาก็เห็นกันทั้งรถแต่แหละ
ครับ
อืม
โอ้โห
แต่เขาก็รู้กันหมดแล้วเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก็ทำบุญให้เขาก็บอกเขาว่าเดี๋ยวทำบุญให้ไม่ต้องตามไป
อืม
อืม
ไม่ต้องตามไปไม่ต้องอะไรเดี๋ยวทำบุญให้
เดี๋ยวครับเบนซ์พี่ขอย้อนกลับไปนิดนึงฮะตรงที่เบนซ์พูดบอกว่าเขาเห็นกันทั้งรถเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ทั้งรถหมดเลยเห็นเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่า คนที่ไป ด้วยกันก็คือคนที่ศรัทธาแล้วก็มีเหมือนเป็นร่างทรงใน
อืม
ครับ
ตัวครับ
อ่าอ่า
เหรอ
เขาก็จะสามารถรู้สึกหรือสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ๋อ
อ๋อเหรอฮะพอเขารู้สึกสัมผัสได้ด้วยความที่อ่ะเบนซ์บอกทุกคนมี sense หมดเลย ตัวเองไม่เป็นคนที่ไม่มี
ใช่ครับ
sense แล้วเราถามเขาไหมอันนี้พี่ยิงคำถามนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยว่า
ครับ
เฮ้ย ลุงคนนั้นเป็นใครวะ เขามายังไงเขามาจากไหนเขาทำไม
ผม
เหมือนเขา
อยู่ดีถึงมาจูนติดกับเรา
เออเขาสื่อสารกันได้ไหมจากกับลุงอะว่าเออต้องการ
อืม
เออ
มาจากไหนอะไรยังไงเงี้ย
อืม
ครับพี่ก็คือผม หลังจากที่โวยวายกันในรถเสร็จ
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับก็คือเราเดินทางกลับมาถึงระยอง
อืม ครับ
ผมก็เลยถามกับพ่อร่างทรงว่า
อืม อืม
พ่อทำไม ผมถึงเห็นทั้งที่ผมเป็นคนไม่กลัวไม่เคยเจอไม่
อืม
อืมอืม
เชื่อ
อ่าฮะ
อืมอืม
อืม
แล้วก็ไม่เคยรับรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้เลย
ครับ
ครับ
แม้แต่ครั้งเดียวเขาก็เลยบอกว่า
อืม
จริงๆเราก็เป็นคนมีนะแต่เราไม่เปิด
อืม อืม
วันนี้เรามากับคณะก็คือเราไปทำบุญตั้งใจไปทำบุญ
อืม
ครับ
คือทำบุญใหญ่กัน ไปทำนู่นทำนี่สร้างพระสร้างโบสถ์กัน
อืม
อืม
ก็เลยเหมือน มันเปิดแต่พี่แต่ว่าเราไม่ได้มีเซนส์แรงขนาดที่แบบจะไปคุยกับเขาได้หรืออะไรได้ครับก็คือ
อ่าอ่าอ่า คนปฏิบัติ อ่าฮะ
อืม
ก็จะเห็น แวบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นคนไม่เชื่อก็เลยไม่คิดว่าตัวเองเห็น
ครับ อืม
อืม
ครับ
ครับ
โอ้โห
แล้ว
นั่นแหละฮะก็เลยกลับบ้านมาก็เลย อุทิศส่วนกุศลให้เขากรวดน้ำไปแล้วก็
ครับ
ไปถามกับน้องสาวว่า เลี้ยงอะไรไว้ในห้องหรือเปล่า
อืม
เออ
เออเอออะไรอันเนี้ยนะ
อืมอืมอืมย้อนกลับมาละ
ครับ ย้อนกลับมาก็คือผมถามเขาว่าเลี้ยงอะไรไว้หรือเปล่าเขาบอก
อืม
ไม่ได้เลี้ยงแต่ที่พี่เจอ
อืม
ลูกหนูเอง
ฮะ
อืม
คือยังไงฮะ
ครับคือน้องผมเป็นคนสุขภาพไม่แข็งแรงมดลูกไม่แข็งแรง
อ่า
อ๋
แล้วก็
อ๋อ
อ
ตอนท้อง ไม่รู้ตัวว่าท้องคือหลุด
อ่า
อืม
น้องก็เสีย
แล้วก็น้องก็เสียครรภ์เป็นพิษ
ครับ
อ่า
ก็แท้งออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับก็ ใช่ครับ
แล้วก็เลย
ก็คือ
เออ
ครับก็ไปตรวจก็หมอก็บอกว่ามดลูกไม่แข็งแรง
อืมอืม
อืม อ่าฮะ
ครับ
โอ้โหเขาเป็นวิญญาณของหลานตัวเองแต่ทำไมหลาน
โอ้ย
หลานตัวเองครับ
ถึงไม่ชอบเราอ่ะคือเขาไม่รู้จักเราอย่างนี้เหรอเขาเลยมาแวกใส่เราหรือว่ายังไงหรือเราไปทำอะไรไม่ดี
เขาไม่รู้จักใครในบ้านทั้งนั้นครับพี่เพราะว่าเขาไม่ทันได้เกิดมาเห็นแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
เขาไม่เคยเจอเราเราไม่ได้อยู่ที่บ้านตั้งแต่แรกไงครับตอนน้
อ่าอ๋อแปลกหน้า
อืม
องแท้งเราก็ไม่ได้อยู่ใช่แปลกหน้าคนแปลกหน้าไล่หมดทุกคนครับเขาบอกว่าใครไปนอนในห้องนั้นนอนไม่ได้สักคน
มา อืม อื
อ
ถ้าแปลก
ม
ืม
หน้าถ้าไม่ใช่คนในบ้าน
หวงที่ด้วย
ห่วงครับ
โอ้โหโอ้โห
ก็เลยต้องไปแบบถึงขนาดไปจุดธูปบอกหลานตัวเองว่า
เป็นไง อืม
นี่ลุงเองนะ
เออ
อืม
ลุงเองนะไม่ต้องมาอีกนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้ว
แล้วหลังจากวันนั้นมาก็คือเชื่อ 100% แล้วก็เห็น
อืม
ในที่นี้ก็ยังเห็นเหมือนเดิมครับพี่คือมันไม่ได้เห็นแบบเต็มคือเห็นแวบ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ย
ๆแวบๆแบบ ว่าเนี่ยใช่
โอ้แค่เห็นแวบๆก็กลัวแล้วนะ
เบน
คือเห็นแบบบางทีขับรถกลับระยองครับมันจะ
อืม
อ่า
มีช่วงสัตหีบอะครับที่
อ่าอ่าอ่า
อ่า
มืดๆผมก็จะเห็นเรื่อยเขาบอกว่าเดี๋ยวเกาะรถบ้างอะไรบ้าง
อืม
ผมก็จะเห็นเรื่อยเพราะบ้านผมอยู่เส้นนั้น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮะไอ้บอกว่าเห็นแวบๆเนี่ยบอกว่าเห็นถึงขนาดมาเกาะรถนี่มันไม่แวบแล้วนะเบน
เออ
จะเลยนะ
มันเห็นจะจะเต็มเต็มสองตาเลยนะ
ไม่พี่คือแบบเราขับรถอย่างเงี้ยเรามองกระจกข้างใช่ไหมเราก็จะ
อ่า
เออ
เห็นเหมือนมือคนเกาะแล้วพอเรามองเต็มๆไม่มีแล้ว
อ่า
อื ม
อ๋อแบบเห็นหางหางตา
ครับ
ห่างหางตาแต่
ว่างั้นอืม
ใช่ครับพี่จะเห็นว่าแบบ
คือครั้งนั้นที่กลับมาจากหนองคายนั่นคือเห็นจะจะจังๆที่สุดละ
อันนั้นใช่ครับพี่จ่าๆคือหันไปแล้วแบบ
จะเอเลย
เจอเขาเลยอ่ะเขาแบบ
อืม
อืม
เขามาชิดกับหน้าเรามากพี่ตอนนั้นคือแบบ
อืม
อ่าฮะ โอ้โห
โอ้หัวใจเกือบวายครับพี่
เซอร์ไพรส์มาก
เออโอ้ยพี่ก็ตกใจสามคนตกใจผงะถอยหลังพร้อมกันเลยอ่ะนะฮะ
เออ เออ
คือแบบผมนี่ ใจสั่นแล้วก็ตัวสั่นแบบเหมือนคนจะเป็นลมชักตรงนั้นเลยครับ
อืม
เข้าใจเข้าใจเลย
เออเออเข้าใจอารมณ์นะ
ช็อกมากพี่
อ่าฮะงั้นพี่ถามไปต่ออย่างนี้เบนซ์ครับด้วยความที่เบนซ์บอกว่าบ้านของตัวบ้านของเบนซ์เนี่ยญาติญาติเนี่ยเป็นเหมือนกับเรียกว่าเป็นร่างทรง
ครับ
แล้วบ้านอีกหลังเนี่ยซึ่งอยู่ในรั้วบ้านเดียวกันเนี่ยเหมือนกับเป็นตำหนักแต่คือไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาถูกต้องไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ได้เปิดก็คือที่มีลูกศิษย์ก็เพราะว่าจะมีคนรู้จัก
ก็เหมือนกับ
น้องๆอะไรเงี้ยครับเขาศรัทธาเหมือนกันเขาก็จะมาไหว้มา
อืม
เขาจะมา
อะไรเงี้ยครับ
อ
อ่าฮะงั้นืพี่ถาม
ม
แล้วก็จะรวมตัวกันไปทำบุญปีละครั้งครับ
เลยเรื่อง อืม อ่าฮะเท่ากับว่าภายในบ้านเนี่ยมันก็ต้องมีผมพี่ครับว่าเป็นหมู่มวลวิญญาณเลยนะ
อืม
อืม
ใช่ครับพี่
เจอเจอบ่อยไหมเรากลับไปบ้านแล้วเจอบ่อยไหมนอกจากวิญญาณของหลานตัวเองก็ดีแล้วก็รวมไปถึงตนอื่นๆที่ใช้คำว่าคนในบ้านเนี่ยเลี้ยงไว้อะ
อืม ไม่บ้านผมไม่ได้เลี้ยงครับพี่
อ๋อเหรอ
ไม่ได้เลี้ยง
บ้านผมจะไม่มีกุมารไม่มีอะไรเลยนอกจากเทพ
อ๋อ
อืม
นอกจากพระพิฆเนศพระศิวะ แม่ลักษมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋ออ๋อก็ไม่ได้แบบว่ามีกุมารมีลักยมมีอะไรเหมือนกับที่เราเคยเห็นในตาม
ครับ อ๋อไม่มีเลยครับ
ไม่มีอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่า
ก็เป็นแบบของที่ใช้ว่าเป็นของที่นับถือแล้วกันพระ
ไม่มีเลย
อืมอืม
ครับคือเอา
พิฆเนศอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ง่ายๆว่าบ้านผม แอนตี้วิญญาณประมาณนี้ครับถ้าพูดแบบให้เข้าใจนะฮะก็คือ
อ๋อ
อืม
ล่าสุดผมไปเที่ยวนครนายกแล้วแฟนผมไปทัก
อืม
ข้างทางอะไรเงี้ยก็เขาก็ตามกลับบ้านแต่เขาเข้าบ้านไม่ได้
อื
อืม
ม
อืม
นะฮะ
อาผมเขามีเซนส์เขาก็บอกว่ามีคนตามมาไปทำบุญให้เขาซะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
อืม
นะฮะโอ้ยน่ากลัวเรื่อง
เออเออ
โหเรื่องนี้เด็ดมากเลยนะ
โดยเฉพาะช็อตที่แบบมาแปะกระจกเนี่ยโอ้
โหจ๊ะเอ๋อ่ะอืม
ยหงายท้องตึงนะเป็นพี่เนี่ย
เออเหมือนเรื่องชัตเตอร์ <laughs> เออ
เออ นะฮะโอ้โห
โอ้โหเบนซ์แจ๋วมากเลย
เอออันนี้โหดมาก
นะฮะงั้นอีกถามคำถามสุดท้ายเลย
ครับพี่
หลังจากที่เราบอกหลานเราเองแล้วเนี่ยกลับไปนอนที่บ้านยังเจอหลานหลอกอยู่ไหมจ๊ะ
ไม่เจอหรอกครับแต่เจอมาเข้าฝันอะไรเงี้ยครับมาเล่นด้วย
อ
อะไรเงี้ยครับพอื
อ๋อ
ม
บอกว่าเป็นลุงก็เลยเขาก็เลยแบบ เหมือนมันเล่นด้วยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อ๋อเหมือนผูกมิตรกันเรียบร้อย
ผมก็ชอบแบบซื้อของเล่นไปแบบลุงซื้อมาให้นะอะไรเงี้ย
ว่า
อือฮึอือฮึโอเคโอเค
โอเคผูกมิตรผูกมิตร
ผูกมิตรกับน้องกับหลานตัวเองเรียบร้อยละ
เออ กับหลาน ครับ
นะครับจริงๆไม่ได้อยากผูกกับกลัว
<laughs>
เอานะ
แต่เมื่อก่อนไม่กลัวเจอช็อตนั้นเข้าไปแบบโอ้สะดุ้งแบบ
โอ้โหเป็น
โอ้โหเป็นพี่ก็ไม่ไหวอะ
เปลี่ยนความคิดเราไปเลย
ใช่ครับผม
ออกไปออกจาก
ครับพี่
เออ
บ้านกูนะโอ้ยไม่ไหวนะ
เออ
เบนนะโอเคนี่คือเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะ
โอ้โห
ครับผม
ได้เลยเบนแล้วนี่เดี๋ยวใกล้ถึงที่พักหรือยัง
ตอนนี้ก็แวะฉลองถูกหวยนิดหน่อยครับพี่พา
ไอ้ย
อืมน่า
ครอบครัวน้องๆมา
า
อิจฉา
ฉลอง
จริงเหรอเต็มเต็มเปล่าถูกเยอะเปล่า
อืมเต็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 ม ถูก
เต็มครับแต่อั้นครับ
อ๋
อ๋อเอกชน
อ๋อ
อ
นี่เอง
เออนะครับผมหวยรถไฟใต้ดิน
อั้นครับ
นะครับผม
<laughs> ครับผม
อัน
MRT นะครับผมอ่ะโอ
<laughs>
นะฮะยินดีด้วยนะฮะ
เคนะยินดีด้วยนะครับเบนซ์ขอบคุณมากนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับโหขอบคุณมากเลย
ครับผม
ครับ
ครับเบนซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ